สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องฟอกอากาศ Fresh Air Surround นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมารู้วิธีการใช้งานนะคะ เรามารู้ ระบบหรือว่าเทคโนโลยีที่เขาใช้ในตัวเครื่องฟอกอากาศนี้ก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยในเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ เขาสามารถทำงาน โดยประสานการทำงานของสามระบบเข้าด้วยกันนะคะ ระบบอันแรกก็คือระบบที่เราจะใช้ ionization นะคะ ก็คือการใช้ประจุเนี่ยในการที่จะกำจัดพวกฝุ่นควันไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันสารเคมี ขนสัตว์นะคะละอองเกสรหรือแม้แต่สารแขวนลอยต่างๆ ที่มีผลต่อร่างกายของเราทำให้เราเกิดเป็นสารก่อมะเร็งได้นะคะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะจะเป็นตัวโอโซนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะมีคุณสมบัติในการที่จะกำจัดกลิ่นอับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นจากอาหาร กลิ่นจากการทำกับข้าว กลิ่นอับ กลิ่นแบบพรมเวลาที่มันมีกลิ่นอับชื้น หรือแม้แต่กลิ่นอันไม่พึงประสงค์ต่างๆ กลิ่นควันบุหรี่ก็สามารถที่จะกำจัดได้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างตัวที่สามเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะบริษัทของเราเลย ก็คือจะเป็นตัว อาร์ ซี ไอ นะคะ จะเป็นเทคโนโลยีมีชื่อเต็มๆว่า Radiant Catalytic Ionization ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือแม้แต่เชื้อรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญของเขาเลยเนี่ยคือเขาเนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งในอากาศนะคะ แล้วก็บนพื้นผิว เรียกได้ว่าสามารถที่จะทำงานฆ่าเชื้อโรคกำจัดฝุ่นแล้วก็กำจัดกลิ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบวงจรเลยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยพอเรารู้ เทคโนโลยีที่ใช้ในของเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเราก็จะมารู้วิธีการใช้งานของเครื่องฟอกอากาศตัวนี้กันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ วิธีการทำงานของเขาเนี่ยเราจะเสียบปลั๊กนะคะ อยู่ทางด้านหลังนะคะ คือต่อกับไฟบ้านได้เลยนะคะ ปลั๊กของเขาก็จะอยู่ทางด้านหลังแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเสร็จเนี่ยวิธีการต่อมานะคะ ก็คือการกดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ซึ่งปุ่มเปิดของตัวเครื่องฟอกอากาศนี้นะคะ จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ของตัวเครื่องฟอกอากาศนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ โอเค อยู่ตรงนี้ก็วิธีการก็คือแค่กดไปหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ในลักษณะการทำงานนะคะ เมื่อกดปุ่มเปิดเครื่องเนี่ย ระบบเขาจะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ แล้วก็สามารถที่จะกำจัดพวกฝุ่นควันออกไปได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยพอเรากดปุ่มปุ๊บ มันจะขึ้นเลยค่ะคำว่า อาร์ ซี ไอ normal ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าห้องเราเนี่ยเป็นห้องที่ทั่วๆไปไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทำความสะอาดเยอะ หรือไม่ต้องที่จะกำจัดกลิ่นอย่างเร่งด่วนเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดระบบนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแรกเนี่ยที่น้ำจะอธิบายต่อไปนะคะ ก็คือการปรับระดับนะคะ ความแรงของพัดลมนะคะ โดยที่ว่าระบบของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้ตั้งแต่หนึ่งจนไปถึงระดับที่ห้านะคะ เดี๋ยวน้ำจะลองกดปุ่มนะคะ เพิ่ม ระดับความแรงของพัดลมดูนะคะ แล้วก็สังเกตที่หน้าจอได้นะคะ ว่านี่ตรงนี้เขาจะเพิ่มมาเป็นระบบที่สอง กดไปได้ถึงห้าระดับนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแรงเกินไปเนี่ยสามารถที่จะลดระดับลงได้นะคะ คือกดปุ่มลงตามที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่ำสุดก็คือจะเป็นระดับที่หนึ่งนะคะ ส่วนปุ่มต่อมานะคะที่อยากจะแนะนำให้ดูก็คือจะเป็นปุ่ม purifier อย่างที่น้ำได้บอกไปเนี่ยว่าเครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยสามารถที่จะ นอกจากการฆ่าเชื้อโรคกำจัดฝุ่นควันแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะกำจัดกลิ่นได้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าห้องเรานะคะอยู่ในลักษณะที่ว่าในขณะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่ในห้องด้วย แล้วก็มีกลิ่นเกิดขึ้นภายในห้อง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นจากอาหารควันบุหรี่หรือแม้แต่กลิ่นอะไรก็ตามนะคะ เราก็กดปุ่มนี้เลยค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือให้กดปุ่มอันนี้ปุ่ม purifier นะคะ ให้กดลูกศรขึ้น นะคะ ปรับได้ทั้งสองระดับนะคะ ขึ้นลง ตรงตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตรงหน้าจอนะคะ จะมีขึ้นตัวเลขนะคะ ก็คือตรงอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นหนึ่งร้อยสิบหกตารางเมตรนะคะ ความหมายก็คือว่าตัวเครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยสามารถปรับระดับการทำงานได้ตามขนาดห้องที่เราเอาไปใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องที่มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตร เราก็กดนะคะ กด purifier เนี่ยให้อยู่ในระดับที่ เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับนะคะ ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ จนกว้างไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตรเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระดับนี้เสร็จเรามีความรู้สึกว่ากลิ่นที่มันอบอวลอยู่ในห้องเนี่ยหายไปแล้ว เราต้องการที่จะกลับมาใช้เป็นระบบแบบเดิม ก็คือเป็นระบบที่สามารถกำจัดฝุ่นควันแล้วก็เชื้อโรคนะคะ ให้ทุกท่านกดไปที่ปุ่มอันนี้นะคะ ปุ่มตัวนี้เลย ทางด้าน ขวามือนะคะ ปุ่มล่างสุดจะเขียนคำว่า normal slash high นะคะ กดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะกลับมาเป็น โปรแกรมที่ชื่อว่า อาร์ ซี ไอ normal นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยปุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นปุ่มที่ชื่อว่า away mode นะคะ ปุ่ม away mode เนี่ยความหมายของเขาก็คือว่า เป็นปุ่มที่น้ำบอกไปค่ะ จะเป็นการทำงานในขั้นที่สามก็คือขั้นที่ ทำความสะอาดเต็มรูปแบบเลย แต่ว่าในรูปแบบนี้เนี่ยน้ำไม่แนะนำให้คนอยู่ในห้องนะขณะที่ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการปล่อยอตัวโอโซนเนี่ยที่มีความเข้มข้นมากกว่าระบบเมื่อสักครู่นี้ บางครั้งเนี่ยบางท่านที่ไม่ชินอาจจะทำให้เกิดอาการรู้สึกคอแห้งได้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะลองกดโหมด Away Mode ดูนะคะ วิธีการก็คือกดไปครั้งหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาจะเขียนคำว่าสองชั่วโมงนะคะ ความหมายก็คือว่าระบบเขาจะทำการคลีนห้องภายในระยะเวลาสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราคาดเราคิดว่าห้องของเราเนี่ยขนาดมีขนาดใหญ่ ควรที่จะใช้เวลามากกว่า สอง ชั่วโมงนะคะ เราสามารถที่จะไปกดปุ่มตรงนี้เพิ่มได้ค่ะ กดเพิ่มมาเป็นจาก สอง ชั่วโมงก็กดอีกครั้งหนึ่งกลายเป็น สี่ กดอีกครั้งหนึ่งกลายเป็น หก กดอีกครั้งหนึ่งกลายเป็น แปด นะคะ ก็คือตัวเครื่องของเราเนี่ยสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงจนไปถึง แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะยกเลิกระบบนี้ เรารู้สึกว่า โอเคละแค่นี้เพียงพอละความสะอาดของห้องเราเรารู้สึกว่าพอใจแล้วนะคะ ต้องการที่จะยกเลิกกลับเป็นระบบธรรมดานะคะ เราสามารถที่จะกดตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัว normal นะคะ กดครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอจะกลับมาเขียนคำว่า อาร์ ซี ไอ normal อันนี้คือจะกลับมาเป็นระบบธรรมดาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำก็ขอทบทวนความรู้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม ระดับในการทำงานนะคะ ก็คือระดับแรกเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดฝุ่นเฉยๆนะคะ ก็คือจะเป็นระบบที่เขียนคำว่า อาร์ ซี ไอ normal นะคะ แล้วก็ระบบขั้นที่สองจะเป็นการที่เราเนี่ย ต้องการกำจัดกลิ่นในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยู่ในห้องนั้นด้วย ก็คือการที่จะใช้ purifier นะคะ ก็คือปรับขึ้นปรับลงตามขนาดห้อง แล้วในส่วนอันที่สามเนี่ย ขั้นที่สามคือการคลีนห้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเปิดโอโซนอย่างต่อเนื่องติดต่อกันนะคะ ก็คือการที่เรากดคำว่า away mode ซึ่งเป็นปุ่มสุดท้ายนะคะ ซึ่งสามารถเลือกระดับได้ตั้งแต่ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง จนไปถึง แปด ชั่วโมงนะคะ โอเค ก็จำสามข้อง่ายๆนี้นะคะ ก็คือข้อหนึ่งเนี่ยใช้ในลักษณะทั่วไปที่เราสามารถใช้ได้เลย สอง ก็คือในขณะที่มีกลิ่นเราก็สามารถที่จะ กดเป็นระดับโอโซนปรับตามขนาดของห้องได้ แล้วก็สามคือสามารถที่จะกำจัดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่เรากด away mode นะคะ
สรุปความโดดเด่นของเทคโนโลยีที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Fresh Air Surround นะคะ ข้อแรก เทคโนโลยี อาร์ ซี ไอ เป็นนวัตกรรมการฆ่าเชื้อโรคในอากาศและบนพื้นผิวจากองค์การ นาซา ที่ยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆบนโลกนี้ทำได้ สอง รูปแบบผลิตภัณฑ์และดูเหมือนเครื่องฟอกอากาศที่มีอยู่ในตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่า Fresh Air Surround ทำงานได้เหนือกว่าโดยสิ้นเชิง คือ อันดับแรกทำงานเชิงรุก โดยการยิงอนุภาคด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ เท่าของแรงดึงดูดของโลก จึงสามารถฆ่าเชื้อโรค กลิ่น ฝุ่น ควัน สารแขวนลอย และสารพิษที่เป็นสารก่อมะเร็ง ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของมนุษย์และสัตว์ สอง เครื่องฟอกอากาศทั่วไปต้องใช้เวลาถึงประมาณ สาม ชั่วโมงในการกำจัด กลิ่น ฝุ่น ควัน และสารแขวนลอยในอากาศ แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคในอากาศและบนพื้นผิวได้ ต่อไปค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นดังกล่าว Fresh Air Surround จึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีไส้กรอง ทำให้เกิดผลดี ห้า ประการดังนี้คือ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนไส้กรอง สอง ประหยัดไฟ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้พลังงานจากพัดลมในการบีบ อัดอากาศให้ผ่านไส้กรอง แท้จริงแล้วเครื่องฟอกอากาศทั่วไปในท้องตลาด ก็เปรียบเสมือนเครื่องดูดฝุ่นในอากาศนั่นเอง สาม ไส้กรองในเครื่องฟอกอากาศทั่วไปจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพในขณะที่ทำการเปลี่ยน เพราะจะเต็มไปด้วยสารพิษและเชื้อโรคที่สะสม ก็เปรียบเสมือนเป็นรังที่อยู่อาศัยของเชื้อโรค ข้อสี่ เสียงไม่ดังน่ารำคาญ จากเหตุผลที่ดิฉันกล่าวไปที่ข้อสองนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าคุณสมบัติ สี่ ประการดังกล่าว ตัว Fresh Air Surround จึงมีขนาดกระทัดรัด แต่คุณสมบัติในการบำบัดอากาศ ฆ่าเชื้อโรคในอากาศและบนพื้นผิว เหนือกว่าเครื่องฟอกอากาศทั่วไปในท้องตลาดโลก สี่ถึงห้า เท่า เทียบปริมาณได้ว่า หนึ่ง เครื่องของตัว Fresh Air Surround สามารถ ช่วยในการบำบัดอากาศได้เท่ากับเครื่องฟอกอากาศทั่วไป สี่ถึงห้า เครื่อง เฉพาะการกำจัดฝุ่นควันสารแขวนลอยเท่านั้น
สำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามสงสัยหรือว่าต้องการ ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสอบถามมาได้เลยนะคะ
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คุณ Kanokporn Rungurang เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง สาม เก้า แปด แปด เก้า